ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มา Lao Hai Fang ต่อไปครับ ขอบคุณครับ จากคลิปที่ผ่านมา ผมได้เล่าเรื่องคอคอดกระให้ฟังไปแล้ว และก็มีคอมเมนต์แตกออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือไม่อยากให้ขุด เนื่องจากจะมีผลกระทบตามมามากมาย และอีกกลุ่มหนึ่งก็อยากจะให้ขุด เนื่องจากประเทศชาติของเรานั้น เรื่องเศรษฐกิจจะรุ่งเรืองตามมาอย่างมากมายเช่นกัน ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแสดงทัศนคติ คือไม่มีผิดและไม่มีถูกนะครับ เพราะเป็นเพียงการแสดงมุมมองที่แตกต่างกันก็เท่านั้น บางท่านอยากจะให้มี Landbridge มากกว่าขุดคลองไทย และวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องความแตกต่าง ระหว่าง Landbridge กับคลองไทยให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ความเห็นที่แตกต่าง Landbridge กับคลองไทย ขนส่งข้ามฝั่งแบบไหนดีกว่ากัน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งนั้น เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ และเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นโครงการที่เล็งเห็นความสำคัญของการขนส่งสินค้าทางเรือ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรทางน้ำของเรือขนส่งสินค้าผ่านช่องแคบมะละกา ที่มีปริมาณสูงถึง 100,000 ลำต่อปีเลยทีเดียว โดยในปี 2567 ศักยภาพในการรองรับปริมาณเรือจะเต็มศักยภาพ และคาดว่าปริมาณเรือจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าในปี 2593 นั่นเอง ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาความล่าช้าในการขนส่งและแบกรับค่าใช้จ่ายที่สูง ทั้งค่าน้ำมันที่เรือจะต้องอ้อมไปทางช่องแคบมะละกา รวมถึงเสียค่าประกันเรือในราคาที่สูงด้วย และเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายจากอุบัติเหตุการเดินเรือ ทั้งเรือเฉี่ยวชนและการปล้น โดยการดำเนินโครงการทั้งสองนี้จะช่วยให้เรือขนส่งสินค้านั้นประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งจะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ โครงการพัฒนานี้เป็นที่ถกเถียงกันเป็นอย่างมากและยาวนาน ระหว่างโครงการ Landbridge กับคลองไทย โครงการไหนที่จะส่งผลดีและคุ้มค่าต่อการดำเนินการมากที่สุด ทั้งในแง่เศรษฐกิจ การเมือง และสิ่งแวดล้อม Landbridge หรือสะพานเศรษฐกิจ เป็นเส้นทางรถไฟทางคู่ เชื่อมชายฝั่งระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน เพื่อเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าต่างๆ ที่มาจากทางเรือ ซึ่งจะพัฒนาควบคู่ไปกับการสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือมอเตอร์เวย์ และท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่ง รวมถึงการวางระบบการขนส่งทางท่ออีกด้วย โดยเส้นทางของโครงการนี้จะเริ่มจากจังหวัดระนองไปถึงชุมพร เป็นระยะทางรวมแล้ว 120 กิโลเมตร และใช้งบประมาณ 100,000 ล้านบาท ระยะเวลาในการก่อสร้างนั้น 2 ปี โครงการนี้สามารถย่นระยะเวลาการขนส่งได้ถึง 2 วัน เมื่อเทียบกับการขนส่งโดยใช้เส้นทางเรือ เดิมทีนั้นที่ผ่านทางช่องแคบมะละกา สำหรับโครงการนี้เมื่อเปรียบเทียบกับโครงการคลองไทยแล้ว เรือขนส่งจะแบกรับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่มากกว่า เนื่องจากการเปลี่ยนพาหนะการขนส่งหลายครั้ง แต่ในด้านของสิ่งแวดล้อมแล้ว ถือว่าจะส่งผลกระทบที่น้อยกว่าด้วย ในขณะที่โครงการคลองไทย เป็นการขุดคลองเชื่อมต่อสองฝั่ง ระหว่างฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน โดยเรือขนส่งสินค้าจะสามารถแล่นผ่านไปได้เลย เส้นทางของโครงการนี้จะเริ่มจากจังหวัดกระบี่ไปจนถึงสงขลา ระยะทางรวมแล้ว 135 กิโลเมตร และใช้งบประมาณถึง 2 ล้านล้านบาท ระยะเวลาในการก่อสร้างนั้น 4 ปี และจะย่นระยะเวลาการขนส่งได้ประมาณ 3 วัน แต่โครงการนี้มีการเรียกเก็บค่าผ่านทางของเรือขนส่งสินค้า แตกต่างกับทางเดินเรือผ่านทางช่องแคบมะละกาที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายผ่านทาง แต่เมื่อเทียบกับค่าขนส่งผ่านโครงการ Landbridge ก็ถือว่าจะเสียค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่า ในด้านสิ่งแวดล้อมนั้น ก็ถือว่าโครงการนี้จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน ในส่วนของผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลของทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันนั้น มีผลที่แตกต่างกัน เมื่อขุดคลองเชื่อมทั้งสองฝั่งแล้ว จะทำให้น้ำทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะไหลเข้าหากันไปอีกฝั่งหนึ่ง คาดว่าจะส่งผลเสียต่อระบบนิเวศบริเวณโดยรอบ รวมถึงส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศในบริเวณนั้นด้วย นอกจากนั้นการขุดคลองเชื่อมทั้งสองฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันนั้น มันจะทำให้พื้นที่ทางภาคใต้แยกเป็นสองส่วน จึงต้องมีการวางระบบการคมนาคมทางบกและระบบรางใหม่ในการเชื่อมต่อทั้งสองส่วนนี้เพิ่มเติมด้วย ซึ่งทั้งสองโครงการยังคงเป็นประเด็นที่คัดค้านและถกเถียงกัน เนื่องจากความเห็นที่แตกต่างกันของทั้งคณะรัฐมนตรี นักธุรกิจและภาคประชาชนในพื้นที่ คณะรัฐมนตรีนั้นสนับสนุนโครงการ Landbridge เพราะความคุ้มค่าของงบประมาณและผลประโยชน์ที่สมดุลกัน และไม่มีปัญหาเรื่องการแบ่งแยกดินแดน และไม่สร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศทางทะเล เหมือนโครงการคลองไทย นักธุรกิจนั้นจะสนับสนุนโครงการคลองไทย เพราะไม่ต้องการเสียค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น จากการเปลี่ยนระบบการขนส่ง รวมถึงอาจจะส่งผลให้สินค้าเสียหายจากการขนย้าย และลดปัญหาอุบัติเหตุจากการเดินเรือ ทั้งเฉี่ยวชนและการปล้นด้วย ภาคประชาชนในพื้นที่ไม่เห็นด้วยกับทั้งสองโครงการ เนื่องจากจะต้องปรับพื้นที่ของภาคใต้ จากเมืองท่องเที่ยวไปเป็นเมืองนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งรวมไปถึงการเวียนคืนพื้นที่แหล่งที่อยู่อาศัยของประชาชน และจะก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยน้ำทิ้งจากเรือ คราบน้ำมัน มลภาวะทางเสียงและอากาศด้วย โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ และเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Landbridge หรือคลองไทย ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาในการดำเนินงานทั้งสองโครงการ ก็ล้วนมีข้อถกเถียงกันทั้งข้อดีและข้อเสียที่ส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้านด้วย ขึ้นอยู่กับว่าจะให้ความสำคัญและคำนึงถึงความคุ้มค่าในด้านไหนมากที่สุด แล้วคุณล่ะ คิดว่าโครงการแบบไหนที่ดีกว่ากันครับ เราทุกคนนั้นแน่นอนละครับ ย่อมมีความคิดที่แตกต่างกันไปบ้างหนึ่งคนก็หนึ่งความคิด1 ล้านคนก็1 ล้านความคิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดมุ่งหมายของเราคนไทยทุกคนก็ย่อมอยากจะให้ประเทศไทยของเรานั้น พัฒนาเจริญก้าวหน้ากันทุกคนอยู่แล้ว อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ผลกระทบน้อยที่สุด แต่ก็อย่าลืมนะครับ ความคิดนั้นแตกต่างกันได้ แต่ไม่แตกแยกนะครับ ผมมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คนไทยเราทุกคนจะรักและสามัคคีกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆ จับมือกันแล้วพาให้ประเทศไทยของเรานั้นพัฒนาต่อไปครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง Lao Hai Fang ครับ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ